กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาอาสมองสวรรค์สุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้อง พบพ้อกับช่องชะนีป่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เพี้ยเพี้ย
เพียหลายเนาะ มันบ่ได้ซื้อจมฉีดยา
สบายดีพี่น้องเอ้ย
เจ๊สายมาบุกสวนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่
ครั้งแรก
ครั้งแรกเพิ่นก็มาบุกแบบว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแบบว่า
น้อง
กันเก็บกันกินไม่ได้สอนนะ
ให้เจ๊สายมาเป็นสะพานบุญให้
โอ้ยก็ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นเลย
เจ๊สายก็มาตามคำสั่ง หรือว่าตามคำขอ ทั้งสองอย่าง
จัดมา สั่งมาจัดให้ค่ะ
ใช่ บกคาดพี่น้องเอ้ยการเป็นสะพานบุญเนาะ คืองอคือเจ้าแท้เนาะ
อ๋อมึงอ่ะ เอามึง
<laughs> เขาคือเสน่ห์ว่าซ่านพี่น้องบัดสิเว้าก็เว้าไป โอ้ยคือเหี่ยวคืออัน ของไผเนาะ
เห็นประทำผู้เฒ่าบ่
<laughs> เอ้า
เห็นประทำผู้เฒ่า
คือได้ยินเสียงแวบๆบ่
ป้านเพิ่นก็เห็นทำผู้เฒ่าใช่ปะ
แม่น แต่บ่เคยเห็นจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ยได้ยินแต่เขาเจ้าเว้าก็เว้านำ เว้านำเขาเจ้านั่นซะเอาแล้วนะ นายำหยัง
เอา จูไปป้าลูกไว้น้ำน้ำน่ะ
โอ้ยคือไปปาน ลูกตากแดดอะนะเอาเข้ามาแม่
นี่แม่อีแม่อีแม่
น้ำกับน้ำ อีแม่น้ำมันว่ามันรู้จักความไหนมันก็เอิ้นบอกแม่มันน้ำ มาเก็บกับอัน เจ๊สายแล้วก็แม่น้องอเนยบ่าวตายพี่น้องเอ้ยบ่าวตาย
บ่ตายเหมือนบ่ตาย
บ่าวตาย ตาย
กราบสวัสดี FC ทุกท่าน
กระต่าย
บ่ตายพอ ตาย
เอิ้น
อ่า
กรุณาเอิ้นตรงๆด้วยนะคะ
<laughs>
บ่ตายพอ
บ่าวตายเนาะพี่น้อง
กราบสวัสดี FC ทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องชะนีป่า
แมน
นึกว่าที่ว่าช่องตัวเอง
<laughs> หามว่าซ่องตัวเองเด็ดขาด เอาพี่น้อง
มึงนะว่า
เดี๋ยวโดนนะ
หัวแตกนะ
ใช่
กินแล้วล่ะอ้าปาก
มึงเนี่ยลาสาวมึงเนี่ยเก๋ปื๊ดเนี่ยเนาะ ก็สิได้
เอาแนวแล้วไว้
โอ้ยมันปะมันสิมีแนว
บ่เป็นไรดอกเนี่ย
มันเหมือนเป็นนายคือบักถั่วปีเฮาได้
เอ็งมาบดยาเฮยจันบ่เฮย
มันจะชิมท่านแล้ว
อุ้ย
กินไปนำพี่น้องเว่าไปนำ
โอ้ยยำๆกรุบๆไปนั่นเอง
เฮ้ยเสียงกรอบกรอบ กรอบกรอบพี่น้องเลย หวานหวาน
ไม่ใช่ทุเรียนนะ
ใช่ นี่ อ่ะ โอเค
เอาตัวใดเนาะเพิ่นว่า
โอ้ บ่าวตายเพิ่นคือว่างคือแท้ พายคือแท้กระตานะ
โอ้ยบัดเมื่อนี่ก็ย่างเมื่อเลยเดี๋ยวบาดนี้
บ่ตายมันเป็นย่อยลงมาเนี่ยเอาเนี่ยทางนี้ เจ้าผู้สูงอะ
ต้องใช้ซีเมนต์งัวโลดเพิ่นว่า
อิหยังเขาลงซองน่ะ
มักทั่ว
มาแล้วเจอหมักถั่ว หมอขัวง่าเพิ่นได้กินขางัวป้าโถ หมอขาลงช่องดึกว่าสิได้กินขางัวคือว่าเป็นหมักถั่ว
ตอนนี้กินขางวดแท้ๆบ่เขาลงซองนี่แต่
ต้องแม่นงัวแน่ๆเลยเพิ่นว่า
ลูกไป
เดี๋ยวลูก
ไปบ่แม่
จากเฮาบายเบิ่งมันบวมๆเฮาก็บ่เอา นี่พี่น้องเอ้ย เก็บซอยเจ๊ทรายเฮา เอาตัวนี้ข้างไว้เทิงนี่ เอาสาวเอานี่ เก็บไปเรื่อยๆว่าที่ร้านเคยก็มาเก็บซอย เก็บซอยแม่เฒ่า
เกิดมาเล่นหุลาตะตีบ่
แม่น แม่เฒ่าก็เอิ้นแม่เฒ่าก็ป้าเอิ้นกะกะ ตายตัวแหลนมาตัวว่าเป็นหยัง ตัวแหลนมา ว่าเป็นหยัง
อาก็เรียกใครเป็นหยังเหรอ
น่ะ ต้องคิดแบบนี้เลย
มาเลยบ่
อืม
แล่น
นึกว่าไผเป็นหยังเนาะ เอ้ยกะกะ เก็บเอาไปเลยค่ะ มันแก่เบิดพี่น้องเอ้ยไงเพื่อน แก่เบิดยำยุยำย่างเลย ตอนก่อนน้องสาวหลาสิได้ลูกค่ะเด้ เฮามาอะไรมันกำลังพอดีได้สำนักอะไรสาว
ทุกคนขับบ่ว่างเนาะ
แม่นบัดไปปักซอง
ถ้ากันยากเพื่อทุกคนบ่
บัดไปอยู่ห้องบ้านกับน้องบ้าน
ถึงสิแก่
กลับมามันก็เลยกินบ่ได้แล้วบ้าน
ถึงสิแก่มันก็ยังงามอยู่นะพี่น้องเอ้ย แบบว่างามสับเถานะพี่น้อง
เกี่ยวมากไป <laughs> สั่งว่าเอ้า
<laughs> ว่าอยู่
ฮักโลดแล้วสั่น เพราะว่าเพิ่นจะได้ปล่อยมันนั่นแหละ มันเริ่มสิเบิดเลย
ต้นก็เอาเลยต้นเอา
มันแก่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่ามันได้เด้งกดอะไรดอก มันหอดปลาอยู่
แมน
อะไรกัดตูด
ฮะ ยังคือไปกัดบ่อนมันแม่นแท้
มึงเด้อ
อากาศก็แดดแดดเนาะราซาเนาะแดดอันนี้
มึงเด้ออีหนัดมึงเด้อ มึงเด้อ
แม่น
หนัดไว้พอไปทางใหม่
เพิ่ นจมให้น้องนัดพี่น้องเอ้ย
คือหนัดโทรหาหัวมัน
เพิ่นว่าเพิ่นนัดกันกับน้องนัด บัดผู้นัดบ่รู้เรื่องบัดน่ะ มาพ่อผู้บ่ได้นัดนี่เฮาก็บ่าวตายเพิ่นบ่ได้นัดไว้เลยได้พี่น้องเอ้ย
แม่นละ
คือหนัดไปโทรหาหัวมัน
เพิ่นมาเฮาก็ยังงงๆอยู่ คือพากันว่าว่ะ น้ำมันจะจืดมันจะจืดก็ดื้อดื้อได้
อืม
บ่ปากบ่ติ้งหลักไปแล้ว
ซอยค่ะ
ปักซอยบ่
คุณผู้หญิง
<laughs>
เพิ่งจะเข้าไปเขาเรียกว่าปากซอยค่ะ โอ้ย งามเลย ยาวเลย
กินไปพร้อมพี่น้องแซ่บแซ่บหวานหวาน
โอ้ยเบิ้งกินในมันก่อน
พี่น้องคือน้ำลายน้ำแหละ
แม่น
ผู้พี่น้องเอ้ย งามสับเถ่าพี่น้องเอ้ย
ความยาว
<laughs> มันเถ่าแล้วมันยาว
ความยาวความยาวของหมักถั่ว พี่น้องเอ้ย
นี่ใครได้หลายพี่น้องเอ้ย
เขา ไปอีกซอยซอยตัวคอยบอกเจ้าน่ะมาใต้ ป้าไว้นี่นะกระตานะคะไปเก็บรถ ย่างเข้าไปบอลหั่นแหละ
เห็นง่ายๆว่ะ
นี่ประมาณแถวนี่แหละดึงเอารถ
เอาเฉยเลย
เอายังมันเป็นบ่มบ่
ยังได้อยู่
มันบ่มีในมันเนาะสาวเนาะ
ตำเสีย
อันแรกเลยหมุดงามได้ครบเองนะ
มันงามบ่ เขาได้ใส่วะ
ครบอัน ให้อยู่มันมาทันเผาเลย
ปุ้ย
<laughs> อิ๊วเจ๊ใส่กับว่า
นี่ไปได้ข่าวเลิกอีกได้
เสียงหัวว่าตายพี่น้องเอ้ยก็สิคักสุดใจนะเสียงหัวนั่นกันนะ
ไม่อยากเว้า
อันนี้
ใหญ่
แม่น
ข่าวถึงครบ
แม่น
ไปหัวได้แล้วเนาะพี่น้องว่าแล้วมันบ่ทันข่าวเลิกเป็นว่า
<laughs>
บ่ตายก็หัวแล้ว แล้วที่ไปอดได้อีก
เออ เสนาบูดอยู่บ่
มันเผาเลิกว่ะจ้า
เป็นตาหัวอีหลี
อย่าเพิ่งขึ้นเลิกได้พี่น้องถ้าได้ข่าวเลิกเขาไม่ได้ขาส่งพี่น้อง
เปิดมาสายกว่านี้เนาะ
บ่ได้
เมื่อแล้ว
ก็
ดูแล เมื่อก่อนนะครับเฮาที่เมื่อเฮาก็เก็บ
มันแก่เบิดบ่ในยำย่างเนาะเนาะสาวเขาแม่นบ่แก่เบิดนี่ป้าเนาะ
นะเห็นบ่นะ
นั่น
นี่หมุดงามนะ
กะเอากะเอา
เจ็บเจ็บ
แม่แม่ ทำไมบ่แก่โพดนี่อาจจะสร้างเมื่อบ่ได้ แก่เบิดแก่ถิ่มซื่อๆพี่น้องเอ้ย อันนี้ได้จางๆกินน้ำก้น เจ๊ซ้ายบุกเครื่องชัวแม่น้องอันนี้ กระบอกตายเอาจนเบิดแล้วเด้อ
อยากกินในมันบาดได้ก็บ่ได้กินจือ
เป็นยังเฮ้ย
มันมีใน
มันบ่มีไหนมันบ่มีไหนแต่ไง
ถ้าแบบคนก็เป็นมันนะพี่น้อง
แม่น
มันไม่รู้เพราะ
แม่นแหละ
ตัวนี้มันตื่นนะ
<laughs> อย่าว่าจังสั้นได้ มันโดนกัสนี่เต็มๆแล้วนะนี่
โอ้
ตัวนี้มันตื่นพี่น้องเอ้ย
ย มันสิแม่นบ่บ่แม่นรัก
ให้สิปั่นมาอะตาอะให้สิปั่นมาขี่นะเนาะ
จักแหละยังหาคู่หาคิงอยู่
โอ้พี่น้องเอ้ย
ฮะ
แท็กซี่เลย เต็มกำอาญะ
แม่นใหญ่ๆหลายๆมาพี่เลย ใหญ่ๆว่าสันจะคิดเลิกเด้อพี่น้อง
เฮ้ยหมดตัว
ใหญ่บักถั่ว <laughs> FC เพิ่นว่าสันนี้มาเป็นตาหัวเนาะว่ะ พอใหญ่จืดว่าสัน
บ่ว่าก็บ่ได้หัวพี่น้องเอ้ยว่า ลิ้นว่าม่วนไปนี่แหละ
<laughs> เมื่อนะว่าพิษสันนี้ว่าพิษพี่น้องเอ้ย ว่าพ่อใหญ่จืดว่าสันหัวจะสิตายตัวเองกับหัวพอตัวเองคือกัน FC ว่าคอยกันนั่งหัวเจ้าอยู่ว่าสัน
โอ้โหทางนั้นไปเอาซอยนี่
ป้าเอามาห่มพี่
เอานี่ได้อแต่
ตัวพี่น้องบักถั่วกันได้บักลายนะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เขาก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องสัตว์นีป่าในเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดี
สบายดี